เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2025 หัวข้อ ประเภทต่างๆของเด็กๆ ข้อพระคำหลัก กาลาเทีย บทที่ 4 ข้อที่ 31 31 เพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งหลาย เราไม่ใช่บุตรของหญิงทาส แต่เป็นบุตรของหญิงที่เป็นไท อ่านพระคัมภีร์ กาลาเทีย บทที่ 4 ข้อที่ 19 ถึง 31 19 ลูกน้อยของข้าพเจ้าเอ๋ย ข้าพเจ้าต้องเจ็บครรภ์เพราะท่านทั้งหลายอีก จนกว่าพระคริสต์จะได้ทรงก่อร่างขึ้นในตัวท่าน 20 ข้าพเจ้าปรารถนาจะอยู่กับพวกท่านเดี๋ยวนี้ และเปลี่ยนน้ำเสียงของข้าพเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้ามีข้อสงสัยในตัวท่านทั้งหลาย 21 ท่านทั้งหลายผู้ที่อยากอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ บอกข้าพเจ้าเถิด ท่านไม่ได้ฟังธรรมบัญญัติหรือ 22 เพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าอับราฮัมมีบุตรสองคน คนหนึ่งเกิดจากหญิงทาส อีกคนหนึ่งเกิดจากหญิงที่เป็นไท 23 บุตรที่เกิดจากหญิงทาสนั้นก็เกิดตามปกติ แต่บุตรที่เกิดจากหญิงที่เป็นไทนั้นเกิดตามพระสัญญา 24 ข้อความนี้เป็นอุปมา ผู้หญิงสองคนนั้นได้แก่พันธสัญญาสองอย่าง คนหนึ่งมาจากภูเขาซีนาย คลอดลูกเป็นทาส คือนางฮากา 25 นางฮากานั้นได้แก่ภูเขาซีนายในอาระเบีย เล็งถึงกรุงเยรูซาเล็มปัจจุบัน เพราะว่ากรุงนี้กับพลเมืองเป็นทาสอยู่ 26 แต่ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้น เป็นไท เป็นมารดาของเรา 27 เพราะว่ามีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า จงชื่นชมยินดีเถิด โอหญิงหมันเอ๋ย ผู้ไม่คลอดบุตร จงเปล่งเสียงโห่ร้อง เจ้าผู้ไม่เจ็บครรภ์ เพราะว่าบุตรของแม่ร้าง ก็ยังมีมากกว่าบุตรของหญิงที่มีสามี 28 พี่น้องทั้งหลาย เราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาเช่นเดียวกับอิสอัค 29 แต่ในครั้งนั้น ผู้ที่เกิดตามปกติได้ข่มเหงผู้ที่เกิดตามพระวิญญาณอย่างไร ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้น 30 แต่พระคัมภีร์ว่าอย่างไร ก็ว่า จงไล่หญิงทาสกับบุตรชายของนางไปเสีย เพราะว่าบุตรของหญิงทาสจะรับมรดกร่วมกับบุตรของหญิงที่เป็นไทไม่ได้ 31 เพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งหลาย เราไม่ใช่บุตรของหญิงทาส แต่เป็นบุตรของหญิงที่เป็นไท เนื้อหา มีเด็กหลายประเภท และผมจะพูดถึงบางประเภทในวันนี้ ประเภทแรกของเด็กคือเด็กที่เรียกได้ว่าเป็น บุตรน้อยที่หลงหาย ตามที่เห็นในลูกา บทที่ 15 ข้อที่ 11 ถึง 24 11 พระเยซูตรัสว่า ชายคนหนึ่งมีบุตรสองคน 12 บุตรคนเล็กพูดกับบิดาว่า พ่อ ขอแบ่งทรัพย์สินส่วนที่ตกเป็นของลูกให้ลูกด้วย บิดาจึงแบ่งสมบัติให้แก่บุตรทั้งสอง 13 ต่อมาไม่กี่วัน บุตรคนเล็กนั้นก็รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเดินทางไปยังเมืองไกล และผลาญทรัพย์สินของตนที่นั่นด้วยการใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย 14 เมื่อใช้จ่ายจนหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว ก็เกิดกันดารอาหารอย่างรุนแรงทั่วเมืองนั้น เขาจึงเริ่มขาดแคลน 15 เขาไปอาศัยอยู่กับชาวเมืองนั้นคนหนึ่ง และคนนั้นก็ใช้เขาไปเลี้ยงหมูที่ทุ่งนา 16 เขาอยากจะอิ่มท้องด้วยฝักถั่วที่หมูกินนั้น แต่ไม่มีใครให้อะไรเขาเลย 17 เมื่อเขาสำนึกตัวได้ จึงพูดว่า ลูกจ้างของพ่อไม่ว่าจะมีมากสักแค่ไหนก็ยังมีอาหารเหลือเฟือ แต่ข้ากลับต้องมาอดตายที่นี่ 18 ข้าน่าจะลุกขึ้นไปหาพ่อ และพูดกับท่านว่า พ่อ ลูกผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่านด้วย 19 ไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกต่อไป ขอโปรดให้ลูกอยู่ในฐานะของลูกจ้างคนหนึ่งของท่านเถิด 20 แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปหาบิดา แต่เมื่อเขายังอยู่แต่ไกล บิดาก็เห็นเขาและมีใจสงสาร จึงวิ่งออกไปกอดคอและจูบแก้มของเขา 21 บุตรคนนั้นจึงกล่าวกับบิดาว่า พ่อ ลูกผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่านด้วย ไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกต่อไป 22 แต่บิดาสั่งพวกบ่าวของตนว่า จงรีบไปเอาเสื้อที่ดีที่สุดออกมาสวมให้เขา เอาแหวนมาสวมที่นิ้วมือ และเอารองเท้ามาสวมให้ด้วย 23 และจงไปเอาลูกวัวตัวที่อ้วนพีมาฆ่าเลี้ยงกันเพื่อความรื่นเริง 24 เพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก พวกเขาต่างก็มีความรื่นเริง ขอให้ท่านอย่าเป็นลูกชายหรือลูกสาวที่หลงทาง ซึ่งใช้พรของพ่อแม่อย่างสุรุ่ยสุร่ายในนามของพระเยซู ในมัทธิว บทที่ 3 ข้อที่ 17 17 และนี่แน่ มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก พระเจ้าทรงเรียกพระเยซูว่า บุตรที่รักของเรา ผู้ที่เราพอใจในตัวท่านมาก นี่คือลูกชายแบบที่ผมอยากให้เป็นลูกชายแบบที่พระเจ้าจะมองลงมาและตรัสว่า นี่คือลูกชายของเราที่เรารักมาก ท่านเองก็สามารถเป็นลูกแบบนี้ได้ทั้งกับพ่อแม่และพระบิดาบนสวรรค์ของท่าน ลูกอีกประเภทหนึ่งคือลูกที่ทำให้พ่อเสียใจ พระคัมภีร์กล่าวว่า สุภาษิต บทที่ 17 ข้อที่ 25 25 บุตรชายโง่เป็นความโศกสลดแก่บิดา และเป็นความขมขื่นแก่มารดา สดุดี บทที่ 14 ข้อที่ 1 1 คนโง่รำพึงในใจตนว่า ไม่มีพระเจ้า เขาทั้งหลายก็เลวทราม ทำกิจการน่าเกลียดน่าชัง ไม่มีผู้ใดทำดี กล่าวย้ำว่าคนโง่คือคนที่พูดว่าไม่มีพระเจ้า และยังกล่าวต่อไปอีกว่าคนโง่เป็นคนทุจริต ท่านที่รัก จงแน่ใจว่าท่านยอมรับพระเจ้าในทุกสิ่งที่ท่านทำ และจงแน่ใจว่าท่านอย่าทำให้พระบิดาบนสวรรค์ของท่านเสียใจ ประเด็นดำเนินการ เมื่อท่านต้องการเป็นลูกที่รักของบิดามารดาและพระบิดาบนสวรรค์ควรเป็นลูกที่ศึกษาพระคำและเชื่อฟังตามนั้น